สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับ รถอีห้างแบตเบิร์ดพี่น้อง รถคุณแม่แบตหมดนะครับ สร้างกำลังมาเปลี่ยนแบตให้พี่น้อง โอ้ช่วยครับหันให้ เทศบาลก็เจ้า อยู่แลนให้เจ้ากระตุกให้บ่ติดนะครับ วันนี้อยู่ในเทศบาลเหลืองทา ผมเมียใช่เหรอ ช่วยครับพี่น้องเฮ้ยกินกูจับแล้วแบตเสื่อมครับแบตเบิร์ดช่วยเนี่ย ครับไปเอินสร้างกันมามันก็มาแบบด่วนครับผม แบตไม้มาเปลี่ยนให้ครับ โอ้มาดีช่วยนี่ไม่อยากให้นะคน
หยัง เปลี่ยนตัว
ฮะ
สิช่วยอิหยังแบตเบิดก็เปลี่ยนโลดตัว
ห่วยไปเบิดกับเปลี่ยนใครอยู่นี่ไปเบิดจุกกลางทง บ่ได้มาไงวันนี้ได้เบิดจุกกลางทงอันนี้เบิดจุกในเมืองอยู่ไกลร้านเขาเจ้าอยู่ ใส่แบตไม้เข้าไปพี่น้อง ของที่มันใช้ไปนานมันก็เสื่อมสภาพนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ ฮะ
แบตเก่า
แบตเก้าเส้น
2,400
เดี๋ยว2,400สร้างมาว่าปื้มแน่นอน <laughs> แล้ว บึ้มแน่นอนว่าสร้างมา เปลี่ยนแบตใหม่แล้วครับผม ตอนนี้อยู่ในอำเภอเลิงครับพี่น้อง
คนแนมมาจ้ะ
ฮะ
อยู่มาคนแนมมาจ้ะ
แนมตัวเนาะอยู่กับตัวคนอยู่แนมแล้ว
นี่นั่งมาอยู่
พอดีเทศบาลจะว่าตัดหญ้าตัดยุ่งอยู่นี่ <laughs> ขอความช่วยเหลือเจ้าครับ
เจ้ามาอยู่
ปิดไฟไว้นะครับ
ปิดไฟไว้นะเจ้า
ปิดเลยเด้อ
ปิดไฟปิด
ปิดเลย
อย่างว่าปิดแล้ว
ปิดครับ
นี่แล้วมันนี่บ่
ปิดไปแล้ว
ตามเลยก็ได้ลองเบิ่ง
ตายแล้วครับเอาพี่น้องลองมึง <laughs> สตาร์ลองมึงเลยคุณว่า
สิบึ้มหรือสิหยัง
ฮะ
สิบึ้มบ่ โอ๊ยเอาบ่ใส่เกียร์ว่างบ่วะ
ใส่อยู่ใส่อยู่
โอ๊ย
เดี๋ยว
ใส่อยู่คือสิโด่งติดโด่งโด่ง
เอา ใส่อยู่ได้ละเกียร์วัง เกือบช่วย
ใส่ตัวบ่ต่ำเพิ่น ฮะ ใครตัวบ่ต่ำก็เถอะ
คือใส่เกียร์ว่างนี่มันอยู่ในเกียร์ว่างเลยวะ
บ่ว่างดอกคันว่างมันบ่เต้นดงไปจังซั่นดอก
เดี๋ยวมันตองเบิ้ลดิ
เขียนเป็นต่ำเล่าเอาหั่น
เดี๋ยวถอยหน่อยนะ
มีแต่แนว สิถอยให้หยังเพิ่นเฮ็ดอยู่นั่น เขียนมันต่ำรถมอไซค์เราใครตัวเราจอดอยู่ไกลก็หันละต่ำ
อ๋อมันคือเกียร์ว่างนี่มันคือตะแลกแดงเหรอวะ
มีแต่แนวเงินไหล นายเด้พี่น้องอยู่กลางเมืองอย่างดีเด่นอยู่ในอำเภอเลิงกลางอำเภอเลิงอย่างดีถ้าเจ้าอยู่รถเข็นรถไปไทยไปอยู่เดี๋ยวก็เสียวลงให้หมู่เจ้าเบิ่ง
ฮะ
ขอบคุณขอบคุณนั่นเขาเจ้าเนาะอุตส่าห์
เอาจะถ่ายคลิปไปบ่
ถ่ายไป นิดเดียว อุตส่าห์เขาเจ้ามาอยู่ให้แต่ว่ามันบ่ติด
รถมอมแม่โทรหามอมแม่มอมแม่ว่าเปลี่ยนอันนี้เลยจะมาเอาเงินแม่มันโอ้ย24,000ไปแล้ว
ใช่ ไปแม่
นะ
แล้วแค่นั้น
มันสิไหลไปหาเพื่อนเหรอ
กระดับติ
เขามันเขาเกียร์ว่างไว้อยู่
ใครตัวบ่ต่ำเพิ่นว่าหั่น
ฮะ
ฟงดงรถ
อ๋อมัน
ใครตัวบ่ต่ำเพิ่น
ดูเกียร์ว่างนี่มันก็ไปสั่นวะ ครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวไว้ผมพูดอะไรครับ
ครับผม
<laughs> ไปต่อได้
เกียร์ว่างมันก็จะฟงดงไป
จังหวะเกียร์ว่างนี่ฟงดงไปสั่นนะ อีกแล้วพี่น้อง มาเปลี่ยนตอนนี้มาเปลี่ยนไฟท้ายนะครับผม
มีแต่แนว
พี่จะได้เอาพี่น้องเปลี่ยนไฟท้ายครับ นี่พี่น้อง เจ๊ยิงก็ไปตำมันไปเกี่ยวเขาเจ๊ยิงไปใช้ตำนะครับ เปลี่ยนไฟท้าย เปลี่ยนไฟท้ายให้คุณแม่นะครับ เดี๋ยวให้สร้างแล้วเปลี่ยนให้พี่น้อง พวกหันกับแบต เมื่อกี้ก็แบตหมดนะครับผมอยู่กลางอำเภอเลย นะครับ เป็นอยู่ร้านสร้างอยู่บ้านเสียต่อมนะพี่น้องบ้านเสียต่อมอยู่บ้านด่านนะครับ เป็นอย่างเนาะ เอาเป็นไงครับวันนี้เก็บตังค์เป็นไง
โอ้ยได้แน่บ่ได้แน่
คือวางสันคือวางสัน เอาไม่หนูเพียงคือวางสัน
ได้เต็มแน่บ่ได้เต็มแน่
ส่วนมากจะ
ส่วนมากจะได้ไม่เต็มอะค่ะ บางคน
3,000 3,200เลยได้เท่าไหร่
อยู่3,000
5,500กันเลยประมาณ ต้องหาร5,900เลยเท่าไหร่
5,300 แล้วขอ5,000โอ้บ่ไหวกันเลยว่า
บ่
ลดให้เรา250บ่
นี่แหละพี่น้อง
เหลือ 5,700
ไอ้เจ้าก็มาคิดว่าเขามีเครื่องข้าวหัวรถหัวอย่างเนาะ
มีทุกที่แหละแต่ว่าถ้าลดหลายมันก็บ่ไหวเพราะว่าเราน่ะต้อง ซื้อน้ำมันเติมรถจั่งซี้แหมค่าเกี่ยวถ้าลดให้เขาเจ้าหลายหลายถ้าบ่ลดเลยก็เหมือนคนใจดำเนาะแต่ถ้าลดมาก
แต่ รถได้เพราะรถหลายกับมันรถ 900กับมันรถบ่ได้
เออ ลดจัก100 200จัก4-50นี่ได้พี่น้องแต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นขอลด950ก็เลยว่าอู้บ่ได้อีหลีพ่อแต่นี่หนูก็บ่ได้ค่างวดรถอยู่ก็ลดให้เพิ่นไป250เหลือ5,700นะคะเพิ่นก็เลยยอมจ่ายอยู่เพิ่นว่าเพิ่นได้ข้าวน้อยแต่เราเกี่ยวเราก็ต้องใช้แบบว่าเราก็ต้องแล่นเต็มไร่คือเก่าแหมได้น้อยบ่น้อยแต่เราพอเป็นรถเกี่ยวเราก็แล่นเต็มไร่คือเก่าจั่งซี้นะก็ไม่เป็นไรลดให้ได้100 200ก็พอได้อยู่
โอเคครับผมรอครับรอช่าง รอช่างว่างพี่น้อง ออนคิว แล้วเป็นเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนให้ โอ้แตกครับแตกเนี่ยพี่น้องเอ้ย สร้างกำลังเปลี่ยนพี่น้องสร้างกำลังเปลี่ยน <laughs> ช่างกำลังเปลี่ยนให้ครับ นี่มองตามพี่น้องมันหัว แตกมันเบิด ถึงก็เปลี่ยนครับ รถใส่งานนะครับรถใส่งานพี่น้อง ไปซื้อมา700 กว่าบาท
ไอ้ตัวนี้เอาไว้เนาะครับเนาะใส่ตัวนี้ได้บ่
ครับผมครับ
หรือว่าสิเปลี่ยนตัวนี้
จั่งใดก็ได้ครับ <laughs> มันใส่ได้อยู่ก็ใส่อันเก่าไว้ครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่มันยากก็ใส่อันเก่าไว้ พี่น้อง เอาของใหม่ครับ แตกครับแตกเนี่ย ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะครับแล้วก็แวะรับนักเรียนนะครับนักเรียนเด็กโขง
สวัสดีค่ะพี่ยังคะ
สวัสดีครับ
อืม
แวะรับนักเรียนเด็กโคงเขามาบ้านสวนพี่น้อง
ไง
นักเรียนเด็กโคงคืออะไรตอบ
เจ้าหลังดับ
เด็กโคงคืออะไรเด็กโคง เด็กเก๋าไงเด็กเก๋าในโรงเรียนไงขาเก๋าไง
กินไหมพ่อกินไหม พ่อกินไหม
ฮะ
ไอ้แป้งไม่ใช่ไอ้แป้ง ไอ้แป้ง
ไวเป้งนักเลงขาสั้นเหรอ
อืม
เนี่ย
ไอ้แป้ง ไอ้แป้งอันที่พ่อเคยบอกว่ามันเก่ง
มาเลยพี่น้องมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ <laughs> รถทำผิดนะครับ
เดี๋ยวบอกเฮียน
รถเมียคุณเย่าทำผิดนะครับรถคุณแม่ผม คุณแม่ว่าโทรไปหาแม่แล้วแม่ว่าแม่ไม่ค่อยได้ขี่ตัวขั้นนี้ อยู่บ้านไหนอาทิตย์หนึ่งขี่บ้างสองเที่ยนะเพื่อน
โอ้
<laughs> แบตเลยเสื่อมนะครับเนาะ แม่ไม่ค่อยได้ขับเนาะคุณแม่ครับอีกคันนะครับ
หลายขั้นหลาย ขี่ว่าเบิร์
ซื้อมาหลายคันหลาย
แม่ดูหาของเรียกกันคือหาของ
นะฮะ นี่แล้วพี่น้องก็ถึ งบ้านสวนแล้วนะครับ เอ้าพอดีเลยเบิ้งบ้านสวนโอ้เป็นเอ้าขึ้นหลังคาเลยเว้ย บ้านนี้ลุย
แต่เมื่อวานเลย
ขึ้นโค้งหลังคาพี่น้องนะไปเบิ้งกัน นะฮะโอเคจ้าจอดรถแล้วจ้าไปเลยลงไปเลยตอนนี้ โอเคครับผมถึงบ้านสวนนี่ลุยแล้วนะครับพี่น้องบ้านใหม่ลุยกำลัง ขึ้นโครงหลังคานะครับผม ก็ขึ้นโครงหลังคา นะฮะ แล้วก็หอดบ้านแล้วก็จะแพ็คเนื้อต่อพี่น้อง แพ็คหมูแดดต่อนะครับ
มันคือแก้วของนั่นนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะอย่างละบัน
แก้วแบบ
เฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง
หมุนหมุนนั่น
ให้โชว์ดิ โชว์
ไหนเชื่อเดี๋ยวเฮ็ดได้ไหนคุณครูพาเฮ็ดได้ไหน
พ่อไปเอาไปซื้อ
เออเดี๋ยวแม่พาไปซื้อมาทำ
จ้าโอเคแล้วพี่น้องกันคุณน้องเยาวันนี้เป็นไง วันนี้ตอบความรู้สึกหน่อยปีนี้เป็นไง เกี่ยวข้าวมาไปเก็บตังค์
เมื่อย
พ่อแม่
เมื่อยก็ลูกค้า
เหมือนกับลูกค้าไปลองแล้วก็วันนี้ก็รถก็เกเรหน่อยนิดนึงแล้วรถคุณย่าก็ตามที่เห็นนะ
รถเบิร์ดแบด อยู่กลางอำเภอเรื่องเขาเจ้าอยู่ให้แต่อยากอายคนครับ
รถแบตเสื่อมยุ่นกลางเพื่อนตาบติด
โอ้ นาย
ใครอยู่ในเมืองอยู่
เปลี่ยนตัว
ร้านแบต ก็อยู่ใกล้
2,400พุ่น อยากอายคนครับบ่เคยขี่รถไปรถแบดเบิดได้นั่นจ้าเจือเมื่อกี้ว่าใจจะได้ยางมาสตาร์ทรถแบดเบิดเดี๋ยวไปเอิ้นเขาเจ้าว่าอยู่ให้อยู่ก็ว่าติดแบบนี้
นั่น
โอ้ยว่าไปเก็บเงินนั่น
สิไปเปลี่ยนดากรถน้ำ
ค่าไปน้ำให้น้ำหน้าเขาเจ้าก็เลยเอาคันนี้ไป นี่ละพี่น้องกะ
เนาะบทเรียนชีวิต
ได้เตรียมแน่บ่ได้เตรียมแน่ไปเก็บเงินเกี่ยวของกันได้ <laughs> เมื่อยล้า
ยังที่บอกคือยังบอกไว้ละ
เออถ้าไปเกี่ยวกับเมื่อยมาแห้งล่ะไปเก็บเงินกับบ่ได้เตรียมอีกเมื่อยล้า
ก้อน
กินเลยก็ได้กินเลยไปซื้อไหนก็ได้
สิแก้วนี่ ก้อนสิแก้วกัน
เดี๋ยวเราพักก่อนค่ะ
เกี่ยวเลยบักลาเกี่ยวเลยจังเลยจังหวัดเอาเลยลูกลาเพราะว่าแล้ววันห้วยมันน่าพอบ่ได้มันเป็นปลีโลดเนี่ย
มันเป็นเรื่องธรรมชาติดอกพี่น้อง
เออมันต้องพอพี่น้องมันพอ
ทุกปีทุกปีมีแบบนี้ทุกปีผู้ให้ง่ายก็ให้ง่ายอีหลี
<laughs>
บ่ได้ผู้เว้าถึงทุกคนหมายถึงผู้ให้ง่ายเพิ่นก็ให้ง่ายอีหลีผู้มีปัญหาก็มีปัญหาจั่งซี้ล่ะ
เออบอกถึงคนง่าย
เนี่ย
พี่น้องมันก็มีทุกที่แหละทุกหม้องพร้อม
อ่า
เอาเวลาสำหรับคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เปลี่ยนกัน
Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยนะคะโอ้แซ่บหลายแล้วก็ช่องใครคะ
แล้วก็ช่องอะไร
ช่องน้องมากกี้ชาแนลด้วยสำหรับ
พ่อ
แล้วก็โอ๊ตยาวอะไร
คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
แล้วก็ช่องโอ๊ตยาวครับแล้วก็ช่องโอ๊ตยาวอ่ะ Family แฟนเพจด้วยนะพี่น้องฝากแฟนเพจนำ
อ๋อเพจ Family Fanpage ค่ะ
จ้า